สวัสดีค่ะ บ้านสวนพาเลาะค่ะ อันในไฮ่นานี่น้ำเพิ่นกะบกลงแล้ว ปลาเพิ่นกะเริ่มลงคลองแล้วกะ นี่ค่ะ ปลาก็หลายหลายลงนำคลอง แต่ละคลอง น้ำออกจากไฮ่นา การเลี้ยงปลาในนาข้าว เวลาเฮาเป่งน้ำออก เขาก็อยู่ลงในคลอง อันนี้เพิ่นก็สิมาเปลี่ยนเสาไฟ ไฟโซลาร์เซลล์ตรงนี้ คือเขาเสียแล้วมั้งเนี่ย เก็บไฟบ่อยู่ เขาจะเก็บไฟบ่อยู่ ต้องเปลี่ยนออก เอาตัวใหม่ขึ้นแทน อันนี้จะอยู่กลางไฮ่นา กลางโคก กลางสวนเฮา อันนี้ก็จะเป็นอยู่กลางสวนรอบๆ อันนี้ก็จะเป็นไดน้ำที่เพิ่นไดอยู่กลางโคกพี่น้อง ไดกลางโคกมาหดฮั้วหดสวน โอ้ บักพริกอันนี้ต้นนี้บ่มีไผเอาไปกินเลยต้นนี้ โอ้ แดงจึ่งขึ่งเลย ไม่เน่า โอ้ เบิ่งปลาพี่น้อง อุ้ย ปลายามมื้อเช้า พุ้นนะ ตาสะออนคัก ปลายามมื้อเช้าขึ้นหัวลาบซาบหลาย มีแต่ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ถอดออก มันใช้บ่ทันได้โดนเด้เนาะ
บ่โดน ได้ 3 ปีพอแฮงแล้ว
ฮะ
3 ปีพอแฮง
3 ปี อันหนึ่งใช้ได้หลายปี ได้ 3 ปี 3 ปีก็ถือว่าคุ้มแล้วเด้แม่นบ่ อันนี้จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์ เฮามาเปลี่ยน แต่อยู่นำโคก อันหนองนานี่ เฮาก็สิใส่อยู่หนึ่ง สอง ใส่อยู่ประมาณหกโตพี่น้อง อยู่มุมพุ้นก็มี แต่อยู่บ้านคนน้อยเพิ่นใส่ไฟ แล้วก็อยู่มุมทั้งพี้เฮาก็ใส่ เฮาใส่ไปเพื่อว่าเวลานั่น คือให้ เวลานั้น เวลาอันเฮาใส่แล้วก็คือให้ปลา โอ้ ให้ปลาเวลาอันแมงเพิ่นมาจั่งซี้นะ เปลี่ยนแบตได้บ่นี่พ่อนั่น
บ่แน่ใจ มาเบิ่งก่อน
ถ้าแบตเก็บบ่อยู่นี่ มันน่าจะเปลี่ยนแบตได้เด้พี่
น่าจะเปลี่ยนแบตได้ ข้างใน ฮะ มีแบตอยู่
เออ พี่อันนั้นแล้วว่า
มีแบตอยู่ข้างใน
ใส่คุ้ม เอาตัวใหม่มาใช้ โอ้
แจ้งจังปอง
ทนบ่รุ่นนี่
ทน
ทนก็สุรุ่นอยู่เด้เนาะ
กลับหัว
เอามาหยังล่ะข้าวเหนียว ฮะ อย่าโดดเด้ โดนตี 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 เห็นเฮานี่โดดอย่างเดียว เห็นเฮากระโดดอย่างเดียว
เออ ปิดน้ำนี่ ปิดก่อน
ตอนนี้มันไหลบ่
ไหลตรวดๆ อยู่หั่นน่ะ
เต้ เออ นายายลำไหลลงมา
นายายลำยังบ่ทันหมดอยู่เลย
น้ำในดินเนาะ
พริก
แล้วคราวนี้มันลึ่งแล้ว มันลึ่งแล้วมันก็เลยเป็นอย่างนี้
หลุดในเลย เดี๋ยวก่อน แล้วก็หลุดเข้าไป
บักพร้าว บักพร้าวต้นนี้มันคือเป็นใบจังซี่เนาะ
ดันเข้าไป เคาะก่อน
แมงอันกินยอดมันบ่ ปัญหาของบักพร้าวนี่ยอดเขาจะเป็นแมงอันนั้นมาอยู่เด้อพี่น้อง แมงหัวแข็งเห็นบ่นี่ เริ่มเป็นแล้ว
มือออก
เริ่มเป็นแล้ว จะได้ซื้ออัน จะได้เอาลูกเหม็นมาใส่ไว้ ใส่ลูกเหม็น บ่เอาหกเหลี่ยมเจ้ามาบ่มีบ่ หันเฉียงออกมาทางพี้ก็ได้เด้อตา
เดี๋ยว เดี๋ยว หมุนมันเด้อ หมุนเลย เออ เอา
เซลล์รุ่นนี้เป็นรุ่นไฟทางแม่นบ่ตา ได้ซื้อลูกเหม็นมาใส่ต้นบักพร้าวน่ะ ยอดหม่องนี้